สวัสดีครับ คุณจะรู้สึกยังไงครับ หากเดินกลับมาที่รถของตัวเองจอดทิ้งไว้ แล้วพบว่ารถถูกไฟไหม้
เรื่องจริงนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ลานจอดรถของสถานีขนส่งหมอชิดสอง ขณะที่มนูญโพสีกำลังเดินกลับมาที่รถของตนเองที่จอดทิ้งไว้เมื่อสิบนาทีก่อนเพื่อไปรอรับญาติที่กลับมาจากต่างจังหวัด พอเดินมาถึงบริเวณที่รถตัวเองจอดอยู่ มนูญถึงกับช็อกและตกใจสุดขีดกับภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าคือไฟกำลังลุกไหม้รถ ความเสียหายของรถที่เกิดจากไฟไหม้ในกรณีนี้เจ้าของรถมีสิทธิ์ที่จะเรียกค่าชดเชยตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถได้หรือไม่
ลักษณะเกิดเหตุดังภาพที่เห็นนี้นะครับรถจอดอยู่เฉยๆแล้วเกิดไฟไหม้ขึ้นมาลักษณะอย่างนี้นะครับจะได้รับความคุ้มครองตามพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถหรือไม่ผมขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าการประกันภัยตามพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนั้นให้ความคุ้มครองเฉพาะในเรื่องของชีวิตและร่างกายของบุคคลเท่านั้นนะครับไม่รวมถึงความสูญเสียหรือความเสียหายของทรัพย์สินดังนั้นในกรณีนี้นะครับความสูญเสียหรือความเสียหายที่เกิดขึ้นก็คือการที่รถนั้นไฟไหม้นะครับเป็นความเสียหายเฉพาะทรัพย์สินเท่านั้นเองจึงไม่ได้รับความคุ้มครองตามพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถในเรื่องของพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถถ้าต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับติดต่อไปที่หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งสามห้าหกเกิดเหตุครั้งใดเรียกใช้บริษัทกลางนะครับ
ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถการคุ้มครองจะครอบคลุมเฉพาะชีวิตและร่างกายของผู้ประสบภัยจากรถเท่านั้นนะครับไม่รวมทรัพย์สินและความเสียหายของรถ แต่ถ้าหากเจ้าของรถที่ถูกไฟไหม้ได้จัดทำประกันภัยภาคสมัครใจไว้ไม่ว่าจะเป็นประเภทหนึ่งหรือประเภทสองรถที่เกิดเหตุเช่นนี้จะได้รับการคุ้มครองและได้รับการชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นครับ เพราะพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถหรือการประกันภัยภาคบังคับมุ่งเน้นที่การให้ความช่วยเหลือชีวิตและร่างกายของผู้ประสบภัยจากรถเป็นสำคัญเพื่อชีวิตหลังเสียงโครมจากอุบัติเหตุของผู้ประสบภัยได้รับการเยียวยาอย่างทันท่วงที
เป้าหมายสำคัญของพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ คือการให้ความช่วยเหลืออย่างทันท่วงที เพื่อรักษาชีวิตและเยียวยาบาดแผลทางร่างกายของผู้ประสบภัย และชีวิตที่ดี หลังเหตุการณ์โครมเปลี่ยนชีวิต สวัสดีครับ